ทางเลือกของชีวิต หยุดนะ วางมีดลงซะก่อนที่มันจะสายเกินไป เสียงของตำรวจหนุ่มดังก้อง ไปทั่วตรอกแคบๆแสงไฟจากเสาไฟฟ้าส่องให้เห็นเงาของชายสองคน คนหนึ่งในเครื่องแบบอีกคนหนึ่งในเงามืด ฮึสายไปแล้วสำหรับผม ชายในเงามืดหัวเราะเสียงแหบพร่า ตั้งแต่วันที่สังคมปิดประตูใส่หน้าผมแล้ว ในมือของเขามีดเล่มเล็กสะท้อนแสงไฟวับวาว ไม่มีใครปิดประตูตลอดหรอก ตำรวจหนุ่มพูดสวนกลับไป คุณต่างหากที่ไม่เคยเคาะให้ถูกทาง เขาก้าวเข้าไปใกล้ขึ้นหนึ่งก้าว สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่ชายคนนั้น คุณไม่เข้าใจหรอก โจรตะคอก ผมโตมาในที่ที่ไม่มีโอกาสมีแต่หนี้กับความจน ความสิ้นหวังฉายชัดในแววตาของเขา ผมเข้าใจดี ตำรวจตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง เพราะผมก็เคยอยู่ตรงนั้น แต่ผมเลือกที่จะไม่เดินทางผิด คุณโชคดีกว่าผมมั้ง เสียงของโจรแผ่วลงเขาหลุบตาลงไหล่ของเขาลู่ลงมีดในมือ ดูเหมือนจะหนักอึ้งขึ้นมาทันที ไม่ใช่เรื่องโชคหรอก ตำรวจยืนยัน มันคือการเลือกและทุกการเลือกมีผลตามมาเสมอ แล้วถ้าคุณเลือกผิดไปแล้วล่ะ จะยังมีทางกลับไหม ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มใหม่ ตำรวจพูดต่อ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าเผชิญกับความจริงหรือเปล่า ความจริงคือ ผมเหนื่อยแล้ว โจรพึมพำ เหนื่อยกับการหนี เหนื่อยกับการโกหกตัวเอง ชายหนุ่มถอนหายใจยาวในที่สุด มีดในมือของเขาก็หล่นลงกระทบ พื้นคอนกรีตเสียงดัง ผม ผมเลือกจะเชื่อคุณสักครั้ง